คุณผู้ชม ประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะฮะสงสัยแล้วสิฮะว่าทำไมวันนี้ผมมาดึกดื่นอยู่ที่รัฐสภาของเราเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูกันวันนี้เรามาอยู่ในวันที่เขามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณผู้ชมครับก็เกิดขึ้นมาเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าแน่นอนว่าเบื้องหน้าการถ่ายทอดสดการประชุมเนี่ยคุณผู้ชมติดตามกันได้ทางช่องสิบโทรทัศน์รัฐสภาของเราถ่ายทอดสดตลอดการประชุมแต่ว่าเบื้องหลังฮะคุณผู้ชมฮะทีมงานต่างๆการทำงานของเขาเขาจะมีการนอนหลับพักผ่อนเขาจะมีการเอ๊ะผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าเป็นอย่างไรนะในการที่จะมีการสลับกันทำงานเดี๋ยวเราพาไปดูทีมงานเบื้องหลังกันหลายๆส่วนนะเดี๋ยวเราไปดูกันในตอนนี้กันเลยครับ คุณผู้ชมเรามาอยู่ชั้นสิบชั้นสิบเป็นชั้นที่ ประธานแล้วก็รองประธาน อาศัยอยู่คุณผู้ชมฮะเป็นห้องทำงานนะคุณผู้ชมและตอนนี้ ได้ยินมาว่าท่านกำลังพักผ่อนกันอยู่แต่ว่าเราไม่รบกวนท่านนะแต่ว่าเราจะไปดูว่าทีมงานของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างทีมงานที่สนับสนุน ท่านนี้ก็คือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองเดี๋ยวผมชะโงกดูก่อน อุ้ยนี่ กำลังหลับอยู่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันคุณผู้ชมนะ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ไม่หลับไม่นอนกันเหรอครับผม โอ
หลับ้ได้ไงหนูติดตามงานอยู่หนู
อ๋อ
มีงีบๆหน่อยนิดนึง
เงียบๆหน่อยแต่ว่าเราเราเราต้องติดตามมอนิเตอร์ตลอดเวลาเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือ
ไม่รู้ว่าถึงใครบ้าง
เป็นยังไงบ้างเวลาเราทำงานกลางค่ำกลางคืนแบบนี้คือเราผลัดเวรกันไหม
ผัดดีครับผบให้ผัดเวรกันคือให้ให้ชุดหนึ่งกลับบ้านไปก่อนเพื่อมา standby ช่วงเช้าแล้วก็ชุดหนึ่งอยู่กลางคืนเพื่อไปพักช่วงกลางวัน
อ๋อ อ่า แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลา
ใช่
เรามีวิธีแก้ง่วงยังไง
ก็ยืดเส้นยืดสายเดินไปเดินมาหานมขนมกิน
อ๋อกินคุณผู้ชมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกครับ
คือถ้าไม่
แต่ถ้ากินเยอะไปก็หลับเลย
อ้าวจริงเหรอ <laughs> กาแฟกาแฟนี่ต้องเตรียมพร้อมเลยเออนะตอนนี้ท่านรองพักผ่อนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งลงจากบัลลังก์มาเมื่อหัวหัวค่ำนะ
ใช่ ลงมาตอนห้าทุ่มแล้วก็มาทานข้าวเพิ่งได้ทานข้าวเองแล้วก็
เออ
สักพักหนึ่งท่านก็เซ็นเอกสารเซ็นงานเสร็จแล้วก็เข้าไปพักผ่อน
ไม่รู้ตอนนี้ท่านกำลัง คิดถึงกีกี้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เอ่ออันนี้ท่านน่าจะได้คำตอบเรื่องกีกี้ไปแล้วอะ
อ่าเพราะว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมดุเดือดเลย
ใช่ก็เพราะกีกี้นี่แหละ
ในห้องประชุม ใช่คำว่ากีกี้นี่เลยคุณผู้ชมฮะอ้าวให้กำลังใจทีมงานต่อไป
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะยาวนานขนาดไหน
ครับ
นะตามกำหนดการตามวาระประชุมก็คือตีห้าครึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกินตีห้าครึ่งเราก็ต้องยังอยู่อีกเนาะ
น่าจะ ก็ต้องอยู่ไปรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต่อเราก็ต้องมาอยู่อีก
ก็ใช่แต่ต้องรอให้ชุดที่ไปพักผ่อนกลับมา standby กับเราก่อนเปลี่ยนกัน
อ๋อ โอเคโอเคไม่รบกวนแล้วนะฮะขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาถ่ายที่ชั้นสิบนี่คือพี่ๆเขาเลี้ยงดูอย่างดีเลยกาแฟน้ำขนม เต็มเลยนะฮะก็เรามาเบียดเบียนเสบียงเสบียงพี่เขานะเดี๋ยว เอาสักหน่อยนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะไป หาใครอีก เดี๋ยวเราแวะอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะ กลุ่มงานผู้นำฝ่ายค้าน น่าจะยังอยู่นะเนี่ยเท่าที่มองอยู่นี่สามคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป ทีมงานยังอยู่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมรบกวนฮะรบกวนครับโอ้โหนี่มาหาท่านผบดีกว่าคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับผม ยังอยู่เหรอครับเนี่ย
อยู่ค่ะ standby พอดีของเราต้องจดประเด็นค่ะ
อ๋อยัง standby ตอนนี้ก็คือเราต้องจดประเด็น
เออใช่จริงๆก็คือจะมีตารางจดประเด็นแบบนี้
อ่า
ทุกช่วงเราก็จะผัดกันจดคนละชั่วโมงแล้วก็พี่ก็มาตรวจสแกนอีกทีแล้วก็ส่งให้ทางพรรคการเมืองเขาเอาไปใช้ต่อ
อ๋อ
แล้วเราก็เนี่ยเราก็จะมีผังของเจ้าหน้าที่เรารอ standby
ไม่กลับบ้านเหรอครับผม
จดประเด็น ก็อยากจะกลับแล้วค่ะ
<laughs> แต่ก็ต้องอยู่สนับสนุนกันก่อน
<laughs> ค่ะ
อ๋อนะฮะ
มีแต่มีน้องๆอยู่ด้วย
ไม่เหงา
ไม่เหงาค่ะ
ไม่เหงาเดี๋ยวให้กำลังใจ
แต่ตาปรือนิดนึงนะคะ
ตาปลือธรรมดาผมก็ยังตาปลือเลย
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวให้กำลังใจกันต่อนะทีมงานทุกคนขยันขันแข็งกัน
ขอบคุณมากนะคะ
นะฮะ
เป็นกำลังใจให้ฝ่ายค้านด้วยค่ะ
นี่ต้องเรียกว่าภาพแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันปกติเราจะเห็นแค่ในห้องประชุม
ใช่ค่ะอันนี้ของเราเป็นทีมเบื้องหลังค่ะ
ว่าถ่ายทอดสดเป็นยังไง นี่ทีมเบื้องหลังสนับสนุนผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
อ่านะฮะเอาให้กำลังใจครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะอยู่กับอีกคนหนึ่งต้องเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญ <laughs> บุคคลสำคัญของสำนักการประชุมฮะเจ๊ไฝ
จ๋า
สวัสดีจ้ะเจ๊
ค่ะ
เจ๊ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าเกือบตีหนึ่งครึ่งแล้วทำไมยังไม่ง่วงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ง่วงค่ะ มีความสุข
เจ๊เจ๊ไฝอยู่มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
โอ้โฮ มาตั้งแต่ตีห้า มาทำงานตีห้า
ฮะ
ตีห้า
ไม่เปลี่ยนวงเปลี่ยนเวรไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะทท่านบก.
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ โอ้โห
อยู่อย่างงี้มาโดยตลอดค่ะ
ไอ้นี่ตีหนึ่งกว่าคือคือคือเจ๊เจ๊ไฝจะอยู่ถึงปิดประชุมเลย
ค่ะ ใช่ อยู่ถึงปิดประชุม สำนักการประชุมเรามีหน้าที่เป็นเลขานุการของการประชุม จะต้องอยู่จนเลิกค่ะ
แล้วในในห้องประชุมเนี่ยมีทีมทีมงานเจ๊กี่คนทั้งหมด
ใช่ใช่ เอ่อ ร้อย ประมาณ ร้อยสิบ คน
ฮะ
ค่ะร้อยสิบคน
คือร้อยสิบคนนี่คือต้องอยู่ทั้งหมดเลย
ค่ะ อ่า เวรไหนที่เขา อ่า หมดเวรแล้วก็ออกไปบ้างก็มี แต่บางท่านที่สมัครใจอยู่ก็มีครับผม
อ่า อ่า
ยังอยู่บริการท่านสมาชิกอีก
ยังอยู่
พวกเราจะไม่ไปไหน
เสบียงเสบียงพร้อมไหม
ด้วยเลือดของสำนักการประชุม อุ๊ย พร้อม มีมะม่วงมาจากสวนด้วยวันนี้
จริงป่ะ
อา เก็บ
มะม่วงแบบเปรี้ยวๆเลย
ใช่ ๆ เก็บมาจากสวน
กินแล้วคือตาสว่างหรือตาหยี
ตาสว่างค่ะ
เปรี้ยว
ใช่ ใช่ ๆ ๆ
คุณผู้ชม คือสดใสสดชื่น
<laughs> สด ช ใสสดชื่นค่ะ
แรงเยอะจริงๆนี่พี่ท่านนี้ก็ดูยังสดใส
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะสดใส
อยู่นะฮะอันนี้อันนี้เขาเขาเวรเขาเวรมาตอนกี่โมงครับเนี่ยพี่
อ๋อพี่อ่ะเอ่อห้าทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่ง เพราะว่าของเราจะเป็นเวรคนละสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วหลังหลังหลังจากที่ออกเวรไปเนี่ยมีที่หลับที่นอนไหมหรือว่าไปกลับบ้านหรือว่าทำยังไงต่อี
ค่ะ ก็ม ก็มีค่ะ เป็นบางท่าน แต่ด้วยสายเลือดของสำนักการประชุมเราสู้ตายค่ะ
เออ สู้ตาย
ค่ะ สู้ตาย
จะประชุมจริงๆจริงๆถ้าเขาเขาบอกจะตีห้าครึ่งเลิก
ใช่ ไม่มีปัญหา จะเอาสิบ
ยัง
วัน สิบ คืนก็ได้
อ่ะถ้าต่อเนื่องกันก็ได้เลยเหรอ
อาต่อเนื่องก็ได้
เป็นมหรสพเลยนะอย่างนั้นนะสิบวันสิบคืน
ใช่ยันสว่างเราก็เคยมีมาแล้ว อา สาม วัน สาม คืน ส สี่ วัน สี่ คืน เหมือนอยู่สภาเก่าเราก็เคยมีมาแล้วค่ะ ไม่เคยไปไหน
เออ ในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยคือจะเป็นผู้ที่เตรียมเอกสารต่างๆวาระประชุมที่จะต้องมาวางไว้ให้กับสมาชิก
ใช่ ค่ะ ถูกต้องตรวจสอบความเรียบร้อย
นะฮะแล้วก็ <coughs> คอยอำนวยความสะดวกสมาชิก
ใช่ ของท่านสมาชิกเพราะท่านสมาชิกเนี่ยเสมือนหนึ่งตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ระหว่างการประชุม เออ
ค่ะ เราต้องดูแลท่านเต็มที่ ท่านอยากได้อะไร เรามีข้อมูลอะไร เราต้องหาให้ท่าน
support ได้เสมอ
ใช่เสมอ
นะฮะ
ขอให้ท่านเอ่ยค่ะ
อ่า
อย่าง อย่างเจ๊ไฝ อย่างเงี้ย ก็มีขนมให้ มีลูกอมให้ค่ะ
อ๋อนี่
เตรียมไว้ให้
ให้สมาชิกด้วย
ค่ะ ใช่ ให้ ให้หลากหลายค่ะให้อ่าให้
ให้เจด้วย
ให้ตำรวจเราด้วย เพราะว่าเราต้อง ผ อ่า ทำงานร่วมกัน ร่วมมือและร่วมแรงกับตำรวจของเราค่ะ ตำรวจก็อยู่กับเราตลอดค่ะ
อ๋อ ก็จะมารักษาการให้ตรงนี้ด้วย
ใช่ถูกครับผม
เออ
ดูแลความปลอดภัย อ่า Security ให้กับ อ่า ท่านสมาชิกตลอดครับผม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่ผู้ชมสังเกตง่ายๆคือสำนักการประชุมเนี่ย
ใช่ ครับผมสำนักการประชุม
สูทสีน้ำเงิน
ค่ะ
โห
ค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมฮะเจ๊ไฝแบบนี้คือต้องเรียกว่าปูชนียบุคคล
ใช่
สำคัญของรัฐสภา
<laughs> ค่ะ
ใครไม่รู้จักเจ๊ไฝนี่คือมาไม่ถึงรัฐสภา เจ๊ไฝสำนักประชุมนะไม่ใช่เจ๊ไฝไข่เจียวปูนะอันนั้นไปอีกที่หนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
<laughs> <laughs> ไปอีกที่ทางหนึ่งนะ
อ่าอันนี้
ไปต้องไปอีกที่หนึ่งอันนี้ของรัฐสภาเรา
แต่ถ้ามาเกียรติกายเนี่ยต้องมาเจอเจ๊ไฝ
ใช่
ต้องมาเจอให้ได้คุณผู้ชมให้กำลังใจต่อไปนะ
ครับผม ได้เลยครับท่านบกยินดี
ให้กำลังใจต่อไป
ยินดี
<laughs>
งานบริการคืองานของเรา
โอ้โห
ค่ะงานการของเราจริงๆสำนักการประชุมคือเลขานุการของท่านสมาชิกครับผม
โอ้โหสุดยอดได้ยินแบบนี้แล้วปลื้มใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ปลื้มใจ
ค่ะแล้วแล้วเราก็มีอ่าท่านตำรวจหล่อๆอยู่กับเราด้วย
นี่คือ
ค่ะ
หลักสำคัญของใคร
หลักสำคัญอ่ะของกำลังใจ
หลักสำคัญของเจ๊เลย เรียกได้ว่าเป็นแรงกำลังใจ
<laughs> แรงบันดาลใจใช่
สำคัญที่สุดก็คือ
ถูก
มีตำรวจหล่อๆ
หล่อๆแล้วท่านก็มีความเป็นระเบียบวินัยมีความอ่า security รักษาความปลอดภัยให้ท่านสมาชิกตลอดค่ะ
อ่าโอ้โหคุณผู้ชมฮะสุดยอดมากเลยและนี่คือเจ๊ไฝฮะเดี๋ยว
ครับผม ค่ะ ครับผม ครับผม
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ได้ครับผมท่าน
จะอยู่ต่อยาวยันตีห้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงไม่มีปัญหานะพรุ่งนี้ต่ออีกนะแปดโมงอ่ะ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ต่ออีกได้ไม่มีปัญหา
แปดโมงนี่เขาจะไปยันกี่โมงก็ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีไม่มีปัญหาเอากี่วันก็ได้
โอ้โห แล้วคือเจ๊นอนนี่เลย
ไม่นอนเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำแล้วก็มาใหม่
ไม่นอน มาใหม่
ครับผม
สุดยอดมากคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะที่ที่ที่ผมเรียกคือปูชนียบุคคลจริงๆของรัฐสภาของเรา
ค่ะ <laughs> ครับผม ครับผม
ขอบคุณเจ๊นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่นะครับ
ฮะ ครับผม
เป็นกำลังใจต่อไป
ขอบพระคุณท่านบก
ครับผม
ยินดียินดียินดีพี่น้องประชาชนขอบพระคุณมาก
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป ทักทายช่างภาพเราก่อนช่างภาพของเราช่องสิบโทรทัศน์รัฐสภาเนี่ยอยู่จนปิดการประชุมเลยคุณผู้ชมตั้งแต่เปิดประชุมแต่เขาสลับเวรกันนะนี่คุณป่านคุณป่านคุณป่าน จ้าเอ๋ สวัสดีคุณป่าน <laughs> ทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้อง
ดีครับ ครับสวัสดีครับ
อันอันนี้กำลังวอลคุยกับใครอยู่
คุยกับฝั่งฝั่งนู้นครับหมิง
อ๋อมีสองกล้องเหรอ
ครับ
โอ้คือหน้าที่เราคือจับคนที่อภิปราย
ครับ
ใครที่อภิปรายแล้วก็แผนกล้องไปจับ
ครับ
เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นทางช่องสิบโทรทัศน์รัฐสภาเนี่ยนี่ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งเนาะเพราะเรามีช่างภาพสับเปลี่ยนกันเนาะ
ครับ ครับ
เวรเช้าเวรค่ำ
ครับ
สับเปลี่ยนกัน
ครับ
สุภาพมากเลยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมช่างภาพของเราสุภาพน่ารักนะ
ครับ
อันนี้คือกำลังคุยกันอยู่
ครับ
เดี๋ยวไม่รบกวนแล้ว
ครับผม
นะเดี๋ยวติดตามกันคุณผู้ชมภาพข่าวสวยๆแบบนี้เดี๋ยวติดตามกันทางช่องสิบโทรทัศน์รัฐสภานี่อีกท่านหนึ่งนี่ อันนี้อันอันนี้จะเป็นส่วนของภาพนิ่ง ภาพนิ่งพี่ดาวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้อง
นี่อันนี้เป็นของภาพนิ่ง ภาพนิ่งจาก
กลุ่มงานสื่อมวลชน
อ่ากลุ่มงานสื่อมวลชน
ใช่จ้ะ
สำนักประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
อ่าง่วงไหมพี่
ง่วงเหมือนกันค่ะค่ะ
ง่วง พี่ก็ง่วงเขาผมก็ง่วง ช่างภาพเมื่อกี้ก็ง่วงแต่ทุกคนต้องสู้ใช่ไหมฮะ
ง่วงค่ะน้อง สู้ครับ สู้ครับ
ต้องสู้แล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจต่อไปอันนี้คือเราเปลี่ยนเวรกันยังไงอะฮะเนี่ย
จ้า เปลี่ยนเวรกันค่ะน้องเป็นกะอาค่ะคนละคนละแปดชั่วโมง ถ่ายคนละแปดชั่วโมงจ้ะ
อ๋อ อ๋อนะฮะถือกล้องแบบ
จ้า
ตัวใหญ่ๆบ้องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ถือกล้องตัวใหญ่
โชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
ครับตัวนี้เลยครับนี
อันนี้คุณผู้ชมฮะไปติดตามได้ทางเพจไหน
่ เออของ พี อาร์ Parliament ได้ด้วยค่ะแล้วก็มันต้องส่งรูปให้ท่านสมาชิกด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้นี่แหละคุณผู้ชมภาพสวยๆแบบนี้
จ้า
อันนี้คือทีมงานส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ดึกดึกดื่นดื่นจะเช้ามืดก็อยู่
อยู่ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนสมาชิกด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะต้องถ่ายรูปไงคุณผู้ชมว่าอ้าวให้กำลังใจนะฮะขอบคุณนะครับ
จ้า ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้อง
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของห้องของพี่ๆสื่อมวลชนนะคุณผู้ชมครับก็ยังคงมีพี่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้กันอยู่นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังเนาะที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นครับในวันประชุมดึกๆดื่นๆมืดค่ำแบบนี้เป็นอย่างไรตอนนี้เวลาก็ประมาณตีสามแล้วคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนำมาฝากให้กับผู้ชมกันในวันนี้แหละครับ